สวัสดีค่ะทุกคน ครูหมิวจาก ItalianPerThai ค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาตอบคำถามจากทางบ้านค่ะว่าคำว่า perché ที่เราใช้เป็นคำถามนะที่จะแปลว่าทำไม เพราะว่า perché studi l'italiano เนาะกับ perché ที่เป็นคำตอบเนาะ perché mi piace เพราะว่าฉันชอบ ใช้อย่างไรแล้วมันต่างหรือเหมือนกันอย่างไร วันนี้เราไปดูกันค่ะ Perché ที่หนึ่งนะคะที่เป็นคำถามจะทำหน้าที่เป็น avverbio interrogativo เพราะฉะนั้นมันจะทำหน้าที่เป็นคำถามขึ้นต้นประโยค และคำลงท้ายประโยคขึ้นเสียงสูงนะคะ ตามรูปแบบประโยคคำถามของภาษาอิตาเลียนเนาะจะแปลว่าทำไมหรือเพราะอะไรนะคะทำหน้าที่เป็นคำถามเนาะและก็จะขยายคำกริยา เช่น perché studi italiano perché studi l'italiano เพราะอะไรหรือทำไมถึงเรียนภาษาอิตาเลียน หรือ perché sei triste perché sei triste เนาะขึ้นเสียงสูงจบประโยคคำถามเนาะเพราะอะไรเธอถึงเศร้าทำไมเธอถึงเศร้าล่ะเนาะสังเกตว่ามันจะขยายคำกริยา และก็จะขึ้นเสียงสูงและ perché จะนำหน้าประโยคนะคะ ส่วน perché ที่สองนะคะ จะทำหน้าที่เป็น congiunzione causale นั่นก็คือมันจะเป็นตัวเชื่อมประโยคที่เป็นเหตุเป็นผลกันเนาะมีเหตุแล้วก็มีผลเนาะเช่น Studio l'italiano perché mi piace ประโยคหลักคือฉันเรียนภาษาอิตาเลียนเนาะเพราะว่าให้เหตุผลเนาะนั่นก็คือฉันชอบเป็นต้นนะคะ หรือว่า sono a casa perché sono stanca sono a casa perché sono stanca ฉันอยู่ที่บ้านเพราะว่าฉันเหนื่อยเนาะในการมีการให้เหตุและผลในประโยคสองประโยคและเชื่อมด้วยคำว่า perché ในกรณีที่เป็นคำเชื่อมนะคะ ก็จะมีคำเชื่อมอีกหลายตัวเนาะทั้ง ma siccome poiché ต่างๆนานาแต่นี้เดี๋ยวเราไปเรียนในช่วงปลายๆ อา due เนาะแล้วก็ช่วงบิวเนาะเนาะไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจ โอเค ถ้าใครมีคำถามอะไรฝากไว้ได้นะครูแบบยินดีมากเนาะเพราะเหมือนกับว่าเราได้โต้ตอบกันจริงๆ แล้วก็เป็น feedback ให้ให้ครูด้วยว่านักเรียนเออเข้าใจส่วนไหนอย่างไรนะคะ ยินดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ